สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสำรวจเบื้องลึกในจักรวาลความคิดของนักปรัชญาคนหนึ่งนะครับ ที่ทั้งทรงอิทธิพล ถูกถกเถียง แล้วก็อาจจะถูกเข้าใจผิดมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่
ฟรีดริช นีชเช่นั่นเองนะคะ
ใช่ครับ จากเอกสารวิชาการแล้วก็ข้อเขียนต่างๆ ที่เรามีอยู่ ภารกิจของเราวันนี้เนี่ยคือการลองออกเดินทางไปพร้อมกับเขา
อืม
จากจุดที่โลกเก่ามันพังทลายลง สู่การแสวงหาความหมายในโลกที่มันดูเหมือนจะว่างเปล่าไปหมด
เพื่อจะทำความเข้าใจว่าทำไมแนวคิดที่มันดูมืดมน แล้วก็ท้าทายมากๆพวกนี้ ถึงยังคงสั่นสะเทือนวิธีที่เรามองชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ได้
ครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของการเดินทางนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นคำประกาศที่โด่งดังที่สุดของเขา ที่ว่าพระเจ้าตายแล้ว คือหลายคนได้ยินประโยคนี้แล้วอาจจะคิดว่ามันเป็นการโห่ร้องดีใจของคนที่ไม่เชื่อศาสนา
ใช่ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วความหมายของมันดูจะซับซ้อนกว่านั้นมากเลยใช่ไหมครับ
ประเด็นนั้นสำคัญมากเลยค่ะ เพราะสำหรับนิเชแล้วเนี่ยนี่ไม่ใช่การเฉลิมฉลองเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือการวินิจฉัยสภาวะของโลกสมัยใหม่ที่กำลังป่วยไข้มากกว่า
อ๋อครับ
เขาไม่ได้หมายความว่ามีพระเจ้าอยู่จริง ๆ แล้วสิ้นพระชนม์ไปนะคะ แต่เขาหมายถึงความเชื่อในพระเจ้า มันได้ตายไปแล้วในวัฒนธรรมตะวันตก
ก็คือสิ่งที่เคยเป็นศูนย์กลางของทุกอย่างศีลธรรม ความจริง
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งศาสนาคริสต์หรือย้อนไปถึงปรัชญาของเพลโตที่พูดถึงโลกแห่งแบบ ทั้งหมดนี้มันได้พังทลายลงแล้ว
เหมือนกับว่าเสาหลักที่ค้ำจุนโครงสร้างความคิดทั้งหมดของสังคมมันหักโค่นลงมา
ใช่เลยค่ะ ในหนังสือ The Gay Science นิเชวาดภาพไว้ได้ส่งพลังมาก เขาเล่าเรื่องคนบ้าคนหนึ่งที่ถือตะเกียงวิ่งเข้ามาในตลาดตอนกลางวันแสกๆ แล้วก็ตะโกนถามหาพระเจ้า
ครับ
พอคนหัวเราะเยาะ เขาเลยตะโกนกลับไปว่า พระเจ้าตายแล้ว และเรานี่แหละคือคนที่ฆ่าเขา
โอ้โห
แต่สิ่งที่ตามมามันไม่ใช่ความยินดีนะคะ คนบ้าคนนั้นกลับพูดด้วยความตื่นตระหนกว่า เราปลดโซ่ที่ล่ามโลกนี้ไว้กับดวงอาทิตย์ได้อย่างไร ตอนนี้เรากำลังล่องลอยไปในทิศทางไหน เรากำลังหลงทางอยู่ในความว่างเปล่าอันไร้ที่สิ้นสุดใช่หรือไม่
ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ
นี่คือภาพของวิกฤตที่แท้จริงค่ะ เมื่อแผนที่และเข็มทิศหายไป เราก็เข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าสุญญยม หรือ nihilism
คือความรู้สึกว่าทุกอย่างมันไร้ความหมาย
ใช่ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกได้ถึงความเคว้งคว้างเลยนะครับ มันคือการสูญเสียคู่มือการใช้ชีวิตที่เคยมีไป แล้วเมื่อแผนที่เก่าใช้ไม่ได้นีเช่เสนอให้เรามองหาเข็มทิศอันใหม่จากที่ไหนครับ ในเมื่อข้างนอกมันว่างเปล่าไปหมดแล้ว
เขาก็บอกให้เรามองลึกลงไปข้างในค่ะ มองยังพลังขับเคลื่อนพื้นฐานที่สุดของทุกชีวิต ซึ่งเขาเรียกว่าเจตจำนงสู่อำนาจ หรือ will to power
คำนี้เป็นอีกคำที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากเลย
มากที่สุดเลยค่ะ พอได้ยินคำว่าอำนาจ คนก็จะนึกถึงการเมือง การกดขี่ การควบคุมผู้อื่นอะไรทำนองนั้น แต่นั่นเป็นแค่เศษเสี้ยวแล้วก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปมากเลยค่ะ
แล้วความหมายที่แท้จริงของมันในมุมมองของนีชเช่คืออะไรครับ
จากการวิเคราะห์เชิงลึกในข้อเขียนของเขานะคะ เจตจำนงสู่อำนาจเนี่ย มันไม่ใช่ความปรารถนาที่จะไปครอบงำคนอื่น แต่มันคือพลังขับเคลื่อนพื้นฐานที่อยู่ในทุกสรรพสิ่งในจักรวาลเลย
อืม
เป็นแรงผลักดันข้างในที่ต้องการจะเติบโต แผ่ขยาย เอาชนะอุปสรรค แล้วก็แสดงศักยภาพสูงสุดของตัวเองออกมา
พอจะนึกภาพออกครับ เหมือนนักกีฬาที่พยายามทำลายสถิติของตัวเอง
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะคู่แข่ง แต่เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมของตัวเอง
หรือศิลปินที่สร้างงานชิ้นเอก
หรือแม้กระทั่งต้นไม้ที่พยายามหยั่งรากลงดิน แล้วก็ชูยอดหาแสงอาทิตย์ ทั้งหมดนี้คือการแสดงออกของเจตจำนงสู่อำนาจทั้งสิ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือพลังแห่งการสร้างสรรค์และการเอาชนะตนเอง
ถูกต้องค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องของการมีอำนาจเหนือคนอื่น แต่คือการมีอำนาจเหนือตัวเองในเวอร์ชั่นก่อนหน้า
ใช่เลยค่ะ
ผมเคยอ่านเจอมาว่า จากแนวคิดนี้นีเชได้วิพากษ์วิจารณ์ระบบศีลธรรมที่เราคุ้นเคยกันอย่างหนักเลย เขาถึงกับแบ่งเป็นคุณธรรมแบบนายกับคุณธรรมแบบทาส ทำไมเขาถึงมองว่าคุณธรรมอย่างความเห็นอกเห็นใจหรือความถ่อมตน ซึ่งสังคมส่วนใหญ่ยกย่องเนี่ยถึงกลายเป็นปัญหาสำหรับเขาได้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้หลายคนมองว่านีเชอันตราย สำหรับนีเชนะคะ คุณธรรมแบบนาย คือระบบคุณค่าที่สร้างขึ้นโดยผู้ที่แข็งแกร่ง มีพลังชีวิตล้นเหลือ
ครับ
พวกเขานิยาม ดี ว่าคือทุกสิ่งที่สูงส่ง สง่างาม กล้าหาญและยืนยันในชีวิต
ซึ่งก็สอดคล้องกับเจตนางสู่อำนาจ
ใช่ค่ะ แต่ในทางกลับกัน เขาโต้แย้งว่าคุณธรรมแบบทาสเนี่ย มันเกิดขึ้นจากผู้ที่อ่อนแอ ขุ่นเคือง แล้วก็อิจฉาคนที่แข็งแกร่งกว่า
อืม
แต่เนื่องจากพวกเขาไม่มีพลังที่จะเอาชนะได้โดยตรง พวกเขาเลยทำสิ่งที่เรียกว่าการตีกลับทางศีลธรรม
การตีกลับทางศีลธรรม
ค่ะ คือเขาประกาศว่าทุกสิ่งที่คุณทำแบบในเคยบอกว่าดีเนี่ย มันชั่ว แล้วก็ยกย่องสิ่งที่ตรงกันข้าม เช่น ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความสงสาร ให้กลายเป็นดีแทน
เหมือน การเปลี่ยนกติกาของเกมเพื่อให้ตัวเองเป็นผู้ชนะ
ถูกต้องเลยค่ะ นีทเช่มองว่าศาสนาคริสต์คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคุณธรรมแบบทาสที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล
ครับ
เขาไม่ได้โจมตีตัวบุคคลนะคะ แต่โจมตีระบบคุณค่าที่เขามองว่ามันปฏิเสธชีวิต คือมันสอนให้เรากดขี่สัญชาตญาณธรรมชาติ สอนให้เรารู้สึกผิดกับความทะเยอทะยาน และบั่นทอนเจตจำนงสู่อำนาจ
ซึ่งเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วเจตจำนงสู่อำนาจนี่ คือการผลักดันตัวเองให้เติบโตตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่าการเติบโตมันต้องมาพร้อมกับความเจ็บปวดการดิ้นรน
อืม
ซึ่งมันสวนทางกับปรัชญาส่วนใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาหรือสโตอิกที่พยายามจะดับทุกข์
ใช่ค่ะ พยายามก้าวข้ามไปให้ได้
ตรงนี้นีชเช่มองต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับ
ต่างกันคนละพั่วเลยค่ะ ในขณะที่ปรัชญาส่วนใหญ่เห็นความทุกข์เป็นปัญหาที่ต้องกำจัด นีเช่กลับมองว่ามันเป็นเงื่อนไขที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยสำหรับการเติบโตและความยิ่งใหญ่
เขาเคยเขียนไว้ว่า ต้นไม้ที่ปรารถนาจะเติบโตสูงเสียดฟ้า จะหลีกเลี่ยงพายุและอากาศที่เลวร้ายได้อย่างไร
ใช่เลยค่ะ ประโยคนั้นเลย ความสบายและความสุขอย่างเดียวเนี่ยจะสร้างได้แค่มนุษย์ที่ตื้นเขินและอ่อนแอ
หมายความว่าเราควรวิ่งเข้าหาความทุกข์หรอครับ
เออไม่ใช่การวิ่งเข้าหาโดยไม่จำเป็นค่ะ แต่คือการไม่วิ่งหนีเมื่อมันมาถึง และเข้าใจถึงคุณค่าของมัน
อ๋อ
นีเช่เชื่อว่าสภาวะที่ดูเหมือนจะเป็นลบ อย่างความเกลียดชัง ความอิจฉา ความยากลำบากต่างๆ ล้วนเป็นสภาวะแวดล้อมที่จำเป็นต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณ
เขาถึงกับบอกว่าเขาเป็นหนี้ปรัชญาทั้งหมดของเขากับความเจ็บป่วยเรื้อรังของตัวเอง
ใช่ค่ะ เพราะความเจ็บปวดอันใหญ่หลวงเท่านั้น คือผู้ปลดปล่อยจิตวิญญาณขั้นสูงสุด มันบังคับให้เราต้องมองลึกลงไป ค้นหาความแข็งแกร่งจากข้างใน แล้วก็มอบสิ่งที่เขาเรียกว่าปัญญาทัศน์เชิงโศกนาฏกรรม
ปัญญาทัศน์เชิงโศกนาฏกรรมนี่ขยายความหน่อยได้ไหมครับ ฟังดูยิ่งใหญ่และหม่นหมองในเวลาเดียวกัน
มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเศร้าตลอดเวลานะคะ แต่มันคือความสามารถในการมองเห็นความงามและความยิ่งใหญ่ในโศกนาฏกรรมของชีวิต
อืม
เหมือนเวลาเราดูละครโศกนาฏกรรมที่จบไม่สวย แต่เรากลับรู้สึกอิ่มเอมใจ แล้วก็เข้าใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตลึกซึ้งขึ้น
ครับ เข้าใจแล้ว
นีเช่มองว่าชีวิตก็ควรเป็นแบบนั้น คือการสามารถยืนยันและเฉลิมฉลองชีวิตได้ แม้จะรับรู้ถึงความเจ็บปวดและความตายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ตาม
มันคือการยอมรับความจริงอันโหดร้ายของชีวิต โดยไม่สูญเสียความรักในชีวิตไป
ใช่เลยค่ะ
แล้วปลายทางของการเดินทางทั้งหมดนี้ล่ะครับ ปลายทางของมนุษย์ที่เผชิญหน้ากับจักรวาลที่ไร้พระเจ้า ขับเคลื่อนด้วยเจตนาสู่อำนาจ และโอบรับความทุกข์ นีชเชจินตนาการว่ามนุษย์ที่ทำแบบนี้ได้สำเร็จ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ
เขาเรียกมนุษย์ในอุดมคตินั้นว่า อภิมนุษย์ หรือในภาษาเยอรมันคือ Übermensch
อืม
ซึ่งจริง ๆ แล้วแปลว่า Overman หรือมนุษย์ผู้ก้าวข้าม จะเห็นภาพกว่าคำว่า Superman นะคะ
ครับ ไม่ใช่ยอดมนุษย์มีพลังพิเศษ
ไม่ใช่เลยค่ะ อภิมนุษย์ของนีเชไม่ใช่ฮีโร่ในหนัง แต่เป็นเป้าหมายที่มนุษยชาติควรจะมุ่งไปสู่ เป็นมนุษย์รูปแบบใหม่ที่ก้าวข้ามศีลธรรมแบบฝูงชน แล้วก็กล้าพอที่จะสร้างระบบคุณค่าของตัวเองขึ้นมาใหม่
นีชเช่เปรียบเปรยไว้ว่า มนุษย์คือเส้นเชือกที่ขึงอยู่ระหว่างสัตว์เดรัจฉานและอภิมนุษย์
ค่ะ เป็นเส้นเชือกที่ขึงอยู่เหนือหุบเหว เป็นการเดินทางที่อันตรายมาก
แต่แนวคิดเรื่องการสร้างคุณค่าของตัวเองนี่ ฟังดูน่ากังวลเหมือนกันนะครับ มันอาจจะถูกใช้เป็นข้ออ้างให้คนทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ โดยไม่สนกฎเกณฑ์ของสังคมหรือเปล่าครับ เหมือนการเปิดประตูสู่ความเห็นแก่ตัวแบบสุดขั้ว
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลมากค่ะ และเป็นจุดที่ถูกนำไปบิดเบือนบ่อยครั้ง แต่สำหรับนีชเช่การเสื่องคุณค่าของตัวเองไม่ได้หมายถึงการทำตามอำเภอใจนะคะ
ครับ
ตรงกันข้ามเลย มันคือการแบกรับความรับผิดชอบอันหนักอึ้งที่สุด เพราะเมื่อไม่มีพระเจ้าหรือกฎเกณฑ์จากภายนอก มาบอกว่าอะไรถูกผิด เราคนเดียวเท่านั้นที่ต้องรับผิดชอบต่อคุณค่าที่เราสร้างขึ้น
อ๋อ
และนีเชก็ได้สร้างบททดสอบทางความคิดที่โหดที่สุดขึ้นมา เพื่อทดสอบว่าคุณค่าที่เราสร้างนั้น มันยืนยันชีวิตได้จริงหรือไม่
บททดสอบนั้นก็คือ การหวนคืนชั่วนิรันดร์
ใช่ค่ะ eternal recurrence
แค่ชื่อก็ฟังดูน่ากลัวแล้วครับ
มันคือการทดลองทางความคิดที่ทรงพลังมากค่ะ นิเชให้เราจินตนาการว่า ถ้ามีปีศาจตนหนึ่งมากระซิบกับเราว่า ชีวิตที่เธอเป็นอยู่และเคยเป็นมานี้ เธอจะต้องกลับมาใช้มันอีกครั้ง และอีกนับครั้งไม่ถ้วน
อืม
จะไม่มีสิ่งใดใหม่เลย ทุกความเจ็บปวด ทุกความสุข ทุกความคิด ทุกเรื่องเล็กใหญ่ในชีวิต จะกลับมาหาเธออีกครั้ง ในลำดับเดิมไม่ผิดเพี้ยน
โห
เขาถามว่า เธอจะทรุดตัวลงกับพื้น กัดฟันด้วยความสิ้นหวัง หรือเธอจะตอบกลับปีศาจตนนั้นว่า ท่านคือพระเจ้า และข้าไม่เคยได้ยินสิ่งใดที่เป็นทิพย์ยิ่งไปกว่านี้
อืม เป็นคำถามที่หนักอึ้งจริง ๆ นะครับ แค่คิดว่าต้องมาเจอรถติดตอนเช้าซ้ำไปซ้ำมาตลอดกาลก็ท้อแล้ว
แต่พอมาคิดดูดีๆ มันคือบททดสอบที่บีบให้เราต้องถามตัวเองจริง ๆ ว่า เรากำลังใช้ชีวิตที่คุ้มค่า พอที่จะอยากทำมันซ้ำอีกครั้งโดยไม่มีวันสิ้นสุดหรือเปล่า
ใช่เลยครับ การที่ยังสามารถตอบใช่กับชีวิตได้อย่างเต็มหัวใจโดยไม่มีเงื่อนไขใด ๆ แม้จะต้องเผชิญกับทุกความทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปชั่วนิรันดร์นั่นคือการแสดงออกสูงสุดของสิ่งที่เรียกว่าอโมเฟที
แตกต่างไปจากที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะในอดีต ปัจจุบันหรือตลอดไป ไม่ใช่แค่ทนรับในสิ่งที่จำเป็น แต่จงรักมัน
คือการยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ทั้งดีและร้าย เพราะมันหล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้
และคนที่สามารถทำเช่นนี้ได้ ก็คือคนที่กำลังก้าวเดินบนเส้นเชือกไปสู่ความเป็นอภิมนุษย์
ครับ จากการล่มสลายของโลกเก่าเมื่อพระเจ้าตาย สู่การค้นพบเข็มทิศภายในที่เรียกว่า เจตจำนงสู่อำนาจ การเรียนรู้ที่จะใช้ความทุกข์เป็นบันไดสู่ความยิ่งใหญ่ และเป้าหมายสุดท้ายคือ การเป็นมนุษย์ผู้ก้าวข้าม ที่สามารถรักในชะตากรรมของตนเองอย่างหมดหัวใจ นี่คือภาพรวมการเดินทางทางความคิด ที่นิเชได้ทิ้งไว้ให้เรา
ก่อนจะจากกันไปนะคะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่เชื่อมโยงแนวคิดของนีเชเข้ากับยุคสมัยของเรา ในแวดวงวิชาการมีการพูดถึงแนวคิดของนักปรัชญาจีนเดเลสที่ตีความว่านีเชฝันถึงสิ่งที่เรียกว่า เครื่องจักรไฟของเฮราคลิสตุส
เครื่องจักรไฟ
ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่ทำงานสวนทางกับเครื่องจักรทั่วไป มันไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ตามตรรกะเดิมๆ แต่กลับสร้างความหมายใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนขึ้นมาจากความเปลี่ยนแปลงและความบังเอิญ
แล้วมันเกี่ยวกับยุคสมัยของเราอย่างไรครับ
ลองคิดดูสิคะว่า ในยุคของเราที่เต็มไปด้วยปัญญาประดิษฐ์และอัลกอริทึมที่ซับซ้อนเนี่ย สิ่งเหล่านี้กำลังทำหน้าที่อะไรกันแน่
อืม
มันเป็นเพียงเครื่องมือที่ทรงพลังในการตอกย้ำระบบระเบียบ และความคิดแบบฝูงชน ที่นีเชอพยายามจะรื้อถอนหรือเปล่า
ด้วยการทำนายพฤติกรรมของเราแล้วก็ป้อนสิ่งที่เราคุ้นเคยให้เราซ้ำๆ
หรือว่ามันมีศักยภาพที่จะกลายเป็นเครื่องจักรไฟที่นีเชอฝันถึง คือเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราค้นพบรูปแบบและความหมายใหม่ ๆ ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนได้จริง ๆ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าขบคิดอย่างยิ่งเลยครับ ว่าเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดของเรากำลังจะนำเรากลับไปสู่กรอบเดิม หรือจะนำเราไปสู่การก้าวข้ามอย่างที่นิเช่หวังไว้ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจความคิดของนิเช่ไปกับเราในวันนี้สำหรับรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิต เวลาของเราหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ